เสียงอาจจะแหบแห้งได้แค่หน <uno> uh ่อ oh, ย้อครับพี่โดเปิดวัดต้อครับครับพี่องไม่เห็ดขาดต้อครับพี่องครับเห็ดขาดบวกต้อครับพี่องบวกกเร่องเท้าเคื่อเต้องรับครับเครือกันเรินตับพี่โดบวกของับพี่องบวกเห็ดขาดใจต้อครับพี่องนี่ครับโยนกันเพื่อแย กุ้กรละลั้ออกดอกไปนะครับพี่น้องครับคนโตก็ใส่นะครับยีบบวบกระลั้นอยู่ปเป็นจุดนะครับแข้งเท้าไปเอาไปเห็ดเห็ดทานไปนะครับพี่น้องไปท้าวไปน้ำน้ำขวดนี่นะครับพี่น้องก็้ทได้กินบมากนีนาา่นะครับครับพี่น้องครับกระลั้ยากเลยครับเต่าเครื่องไปนะครับเราดีใจที่ดได้ที่ได้เอา พี่เด you know, anyway, ียวพี่เดีาข้างไม่ใส่อีกดนะครับพี่โดใส่ใส่เท้าไปเป็ดบากด้วยครับผูกไว้พ่อได้อยากได้กินครับพี่เดนะครับปลาท่องจอยสารบัถ้าพี่โดเบิ้ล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 นครับพี่โดกันลั่นกอดยอดดนะครับนะครับพี่โดกันลั่นยากนะครับพี่โดเป็ดบักบวกกรอบนะครับพี่โด คับผักหวานกับปลูกนะครับพี่โดิก,กันละแยบเกิดเมื่อไหน,นะครับพี่อดเพราะคนตกใสแล้วกับนตะะละอกปลูกใบนะครับรก็คืปลูกใบนะครับพี่องไปดิะลกวปลูกใบนะครัรบกันละแยะนะครับพี่องคนตกเม่ใ่นะครับ ไ้หลยตนเนระครับพี่น้องครับเสียงกูไปโอ้ยตกกระใสโอ้โมดินขึ้นสูงปวดเลว่าเป็นอ้ดเด่เด่นะได้กูด ต้หนหึ่งกำลังติดน,น,นะครับพี่น้องปลูกไปแล้วครับพี่น้องพวกฟูมันเริ่มสิบบิดบากแล้วนะครับบ่าเสร็บอกไข่ใหญ่แล้วบ่าเสร็จด้วยครับต้นฟูต้นฟูแล้วกับบ่าก็ด้วยบาาเริ่มสิ้นด้วยโรน,ยนะครับพี่น้องพอมันแก่แล้วก็เลยปลูกไปนะครับ พี่นองกระชมด้วครับพี่นองชมทำค้างบักปวกใหม่เนอะครับห้าสมสวนด้วยครับพี่น้องดูดิ ผิกผูกใบกับลงังดเออผููกใบกับลางยอ่ครับพี่ ο, โดขอโทษขอให้ห้อครับอาผิดรอครับพี่มะละกอลูกใบห้อครับครับพี่อดพี่โแปแงลง่านนพี่บอกชั่วฟักย้าวห้อครับตีต้นมะกรูดหอมล้อครับพี่อ เดี๋ยวคลิปดาวมือศิภาเมืองว่านหอมแดงนะครับพี่น้องพี่น้องเคยเห็นบ่ือว่านหอมแดงบ้านหอมแดงนะครับพี่น้องบ้านหอมแดงนะครับแบบเดือดนะครับมือศิภาอุดเบิองนะครับพี่น้องดีครับ เดี๋ยวห so e ่มผีผ้ากิบดาเดี y, advisor, maya, ๋ยวห่มผีผ้าคุกหัวมันบึงนะครับพี่น้องว่าเป็นยังไงนะครับฟาดหอมแดงนะครับพี่น้องปมลุงเลือดนะครับไปจะเป็นแบบดีนะครับพี่น้องผูกไว้ดนะครับพี่น้องเอาไว้ต้มกินดนะครับไปต้มกินเป็นยาดนะครับพี่น้องบำบุกเลือดดนะครับแค่ถ่าเว้นเลือดขาวเป็นเป็นเลือดแดงดนะครับพี่น้อง ตับลูกเลือดผักหวานเดี๋ยวเจ็บไปแล้ว,วพุณผน,น้ัมผักหวานตัดลูกนะครับ่น้องกำลังโค้งขึ้นเม่อไหร,ร่ปานนั่นเลยนครับบ่านเท่าจอจสารนะครับ่น้ชมโคดลร์กดแช่กดติดตามบานเท่าอจสารนั่นเลยครับ ไปครับพี iko, ่น้องวิกินข้าวแรกน้ำกนอนนะครับพี่น้องมือดีนะครับหลังจากส้มชวนแล้วนะครับกาไปกินลาบดิ้นะครับมือดีซื้อมาจากตลาดนะครับสวัสดีครับพี่น้องเอฟซีสุขุมสุขภมนะครับสวัสดีกินลาบดิเน้อครับพี่น้องมือดีนะครับ ว่าจากขายกองนะครับบูริกาไปซื้อล่าไว้กินว่าครับพี่น้องครับกำพันว่วครับเร็วทีว่าใครได้ออกคลิปพอเท่าไรนะครับพี่น,อน,น,น,นรร้อ,นนนองเพราะว่าเดิบว่าใครดีนะครับเดิบว่าใครแรกนะครับพี่น้องเด็ดที่เบิรงได้จากบ้านนะอีซิปมื้องนะครับที่กินเติมไล่เดือนไปแล้วนะครับพี่โร่จะว่าร่างจ่ายซิป ยี่สิบมือไปครับพี่น้องการิีเป็นเด็ดป่ไข่ดีนะครับหมุน้ะครับโรคคลิปบ่ไรนะครับพี่น้องแลวกาไล่ชนอ่ไรนะครับพี่น้องเลยอยู่ทุกเลือยปไข่ในโรค้ะครับพี่น้องขอทษขอไขพี่น้องายไหล่นะครับถ้มีโอกาสกาสิแก้ไข้ะครับพี่น้องพวมาปรัเติมใก้เดือยนะครับเอา้อยไปแล้วแต่ว่า กระใส่ยาดบ่อใดคือเก่าเนาะครับพี่โรใส่ยาดบ่อใดเต็มทีคือเก่าเนาะครับจากที่เติมลอยหาซิบว่าเติมสองลอยเนาะครับไปแยกใส่ยาดบ่ออีเนาะครับพี่โรข่าวปลาขอโทษขออภัยพี่น้องพูดทุกท่านหลายๆเด้อครับเด้อเนาะครับีสุดๆขอได้ลูกคิปเนาะครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆเนาะครับสุดดีครับว่าบอกว่าบอกสูพี่น้อโรไปเนาะครับพี่น้อง ครับวันใดถ้าเติเมเพชรกะครับถ้าเพชรดี็อดอครับเติมภาสีใสดชดกะครับพี่รอภาสีไปยามลูกลิปเาต่อให้พี่รอในเบอร์ก็ครับพี่ร,ราาอครับสำหรับลิปนี้ก็ฝากเบเดอร์ครับครับฝากวัดเท่าใจสาล้วครับถึงกเลใจผม้ะเบเดอร์ครับพี่รอกวครับอดีตสื่อนางไปจีบ้วครับพี่รอ